าวนะคะ จะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 900 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ เล่มที่ 3 เล่มที่ 3 ตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ เป็นโบวี่นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงฟูลแทงนะคะ หมุดนะคะ โมเสก รูเชือกครบเลยนะคะ เหล็กแหนบนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ อันนี้นะ ไปพ่นนั่น ขัดไอ้หยังก็ สีใสๆ ใส่ไว้ อันนี้ตัวนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.87 1.8 เดี๋ยว 1.8 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ ปึ๊บ งานแฮนด์เมดนะคะ เหล็กแหนบนะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะมีตาไม้ตรงนี้นะ นะคะ นี่ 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 นี่ฮะ นี่ฮะ จะมีเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว 690 นะคะ เล่มนี้นะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 690 นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียว เล่มที่ 4 เล่มที่ 4 ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุด 3 โมเสก 1 รูร้อยเชือก 1 นะคะ ฟูลแทงนะคะ ประกบนะคะ เด้อ เกือบเจ็ดสีนะ หมายถึงลายไม้นะ เกือบเจ็ดสีนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะ ลูกค้า สันทำอันนี้ยึกๆ นี่แหละ แล้วก็ตรงนี้คมหลอกนะคะ เป็นคมหลอกนะคะ นะคะ คมหลอก ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 8.1 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.8 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.9 นิ้วนะคะ ปึ๊บ เหล็ก SUP 9 นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 900 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เล่มที่ 5 ตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบขัดขาวนะคะ เรียบๆนะคะ เหล็ก HUP9 นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ประกบนะคะ ฟูลแทง หมุดนะคะ 2 เอ้ย หมุด 1 โมเสก 2 นะคะ รูในเชือก 1 นะคะ สินค้าที่ลูกค้าเป็นงานสั่งนะคะ จุ๋มจะไลฟ์สดก่อนส่งสินค้าให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ จุ๋มต้องแจ้งลูกค้าให้เข้ามาดูนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะคะ 4.8 นิ้วนะคะ เป็นงานแฮนด์เมด ใครทำ เราทำ ไทยเราทำนี่เอง <laughs> นะคะ บ่แม่นงานต่างประเทศนะ งานไทยเราแฮนด์เมดนะคะ ทำเล่มต่อเล่มเลยนะคะ ไม่มีการปั๊ม ไม่มีการเลเซอร์ ไม่มีการซื้อใบมีดมาต่อยอดนะคะ ทำตั้งแต่ต้นจนจบเลย จนเสร็จนะ 900 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เล่มที่ 6 ตัวนี้ที่ทำร่องเลือดขึ้นมาแล้วก็รูนะคะ รูสามรูนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุด 2 นะ โมเสก 1 นะคะ รูในเชือก 1 นะคะ ประกบนะคะ ฟูลแทง นะคะ เหล็ก HUP9 นะ งานตีร้อนนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.8 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.9 นิ้วนะคะ อันโต๊ะมันติดนะคะ 900 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เล่มที่ 7 นะคะ แนวออกแนวเรียบคือกัน แต่ว่าต่างกันตรงที่เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้ง หมุดนะคะ 1 โมเสก 2 รูไร้เชือก 1 นะคะ ฟูลแทงนะคะ ประกบนะคะ เหล็ก HUP9 นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปเลยนะคะ ลูกค้า เป็นงานชุบแบบฟันไม้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.6 สันหนา 5 มิลด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 900 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เล่มที่ 8 นะคะ เล่มที่ 8 นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะ ฟูแท้งนะคะ ประกบนะคะ หมุด2นะคะโมเสก1รูเชือก1นะคะ ใบมีดทำรูนะคะ2รูทำขึ้นมาเองนะคะสันหยักเหล็ก HUP 9นะคะ เป็นงานตีร้อนนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิล ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.6 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่9โอ้บแมน690นะคะ รวมส่ง เฉพาะมีดอย่างเดียว 690 นะจ๊ะ เล่มที่ 9 เหล็กแหนบนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ประดู่รมดำนะคะ ฟูแท้งนะคะ หมุด1โมเสก2รูโรยเชือก1นะคะเหล็กแหนบนะคะ สันคมหลอกนะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไป ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.9 สันหนาจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 690 นะคะ รวมส่ง เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ ก็ 690 นะคะ รวมส่ง เล่มที่ 10 ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุด2โมเสก1นะคะ รูเรเชือก1นะคะ SUP 9นะคะทำใบมีดทำรู1นะคะ ขัดขาวนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.6 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 4 มิลนะคะ ด้ามยาว 4.6 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ 690 นะคะ รวมส่งนะคะ เราจะส่งของเอกชนนะคะ เล่มที่ 11 ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ หมุด 1 นะคะ โมเสก 2 รูร้อยเชือก 1 นะคะ ฟูลแทงประกบนะคะ ทิ้งผิวไฟ เหล็กแหนบนะคะ อย่าเพิ่ง เต็มแล้ว
ทรงแปลก
อ่อน อ่อน ฮะ ฮะ
เอาโซ่
นี่ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.9 นิ้วนะคะ ความกว้าง กว้างจะอยู่ที่ 1.7 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิล ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ 690 นะคะ รวมส่ง เล่มที่ 12 เล่มที่ 12 อยู่ข้างล่างเด้อนะคะเด้อ มันเต็มนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุดนะคะ 1 โมเสก 2 นะคะ รูร้อยเชือก 1 นะคะ ฟูลแทงนะคะ ด้ามประกบนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะ งานตีร้อนนะคะ ใบมีดทำรูขึ้นมาเองนะคะ ปึ๊บ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.8 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 690 นะคะ รวมส่ง มา เล่มนี้มาเล่มที่ 13 เล่มที่ 13 นะคะ เล่มนี้ ทิ้งผิวไฟนะคะ จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ทรงนี้เลยนะคะ ทรงอย่างกะบ่ฮู้เด้อ ลูกค้าเบิ่งเอา ทรงแบบนี้แหละนะคะ เล่มเดียวในโลกนะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ แหนบ 10 ล้อนะคะ สันจะอยู่ที่ 5 มิล ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ หมุด 2 โมเสก 1 รูร้อยเชือก 1 นะคะ ฟูลแทงนะคะ ประกบนะคะ เอา เอา โอ้ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 690 นะคะ รวมส่งนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทำฝักทำซองได้เลยนะคะ <coughs> ถ้าทำฝักทำซองอ่ะต้องมีมีดเท่านั้น